นางสาวทิพานันศิริชนะประจำสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรีอดีตผู้สมัครสสกรุงเทพมหานครเขตจอมทองธนบุรีอดีตรองโฆษกพรรคพลังประชารัฐ กล่าวว่าจากการลงพื้นที่พบปะพี่น้องประชาชนในพื้นที่เขตจอมทองธนบุรีเพื่อประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องประชาชนดูแลสุขภาพและดำเนินการป้องกันแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายในชุมชนเนื่องจากจะมีการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า แล้วยังมีการระบาดของโรคไข้เลือดออกด้วย ทั้งนี้จากการลงพื้นที่ได้มีพี่น้องประชาชนได้เข้ามาแสดงความเห็นต่อกรณีที่คณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ สิบสอง มีนาคมได้เห็นชอบ สิบ มาตรการเร่งด่วนช่วยเหลือประชาชนวงเงินงบประมาณ เจ็ดหมื่น ล้านบาทจากผลกระทบสงครามรัสเซียยูเครน ว่าพี่น้องประชาชนส่วนใหญ่ดีใจที่รัฐบาลผลักดันมาตรการออกมาได้อย่างทันท่วงทีและแก้ไขปัญหาได้ตรงจุดโดยเฉพาะผลกระทบจากราคาพลังงานราคาน้ำมันซึ่งมุ่งไปที่กลุ่มของผู้มีรายได้น้อยและประกอบอาชีพอิสระ ไม่ว่าจะเป็นผู้ค้าหาบเร่แผงลอยผู้ขับขี่รถมอเตอร์ไซค์รับจ้างและผู้ขับขี่รถแท็กซี่ซึ่งจะช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานราก พี่น้องประชาชนยังฝากขอบคุณพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีที่ทำงานฉับไวตอบสนองความต้องการได้อย่างรวดเร็วและโดนใจพร้อมกับให้กำลังใจนายกรัฐมนตรีในการทำงานต่อไป ขณะที่ตนได้ลงพื้นที่ถามไถ่และพูดคุยถึงมาตรการรัฐบาลก็พบปะพี่น้องวินมอเตอร์ไซค์เขตจอมทองพี่วินทราบข่าวมาตรการช่วยเหลือของท่านนายกรัฐมนตรีก็ขอบคุณรัฐบาลที่รับฟังปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนรู้ว่าท่านนายกมีภาระที่ต้องดูแลคนเยอะหลายกลุ่มแต่มาตรการนี้ก็ถือว่าตรงใจและช่วยแก้ปัญหาได้จริงแก้เฉพาะหน้าเร่งด่วนให้บรรเทาก่อนใครจะว่าอย่างไรขอให้นายกอดทนเพราะแก้ปัญหาถูกทางแล้ว นางสาวทิพานันกล่าวต่อว่าตนได้พบปะพูดคุยกับแม่ค้าหาบเร่รับจ้างทั่วไปต่างขอบคุณที่นายกห่วงใยคนเล็กคนน้อยอย่างพวกเราเข้าใจว่าทุกคนก็เดือดร้อนกันหมดเพราะโควิดและสงครามต่างประเทศดูข่าวอยู่ทุกวันก็เข้าใจนายกรัฐมนตรีและรัฐบาลว่ากำลังพยายามทำอะไรอยู่และพยายามแก้ไขปัญหาขอชื่นชมนายกที่ยังทำงานให้ชาติบ้านเมืองขอให้นายกสู้ๆ